ไปเสร็จ merchandise เข้าได้เลยนะครับ นับหนึ่งครับมีไหมครับ มีใครต้องการชำระเงินอีกไหมของ merchandise ถ้าไม่มีแล้วขออนุญาตนับศูนย์ปิดรอบนะครับไปเสร็จครับต้องเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวจะย้ายไปคาเฟ่แล้วนะครับ
ไปกับเปิดมา
เข้าไปเลยครับ
ถ่ายรูปครับ
น้องอูพักผ่อนเยอะๆนะครับ Maybe.
ซอยนี้มันคือซอย
Maybe.
ได้เลย
พอแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่ไปไหนเอาเราไปพูดดูก่อน
เอาเพื่อนไปด้วยก็รอ
บ๊ายบาย
อ่าได้
เป็นกูน่ารักมากอ่ะ เออว่ะน่ารัก หยี
เคคอสเป็นอาเฮียเหรอ
ครับโปรโมชั่นไลน์นี่หัวนะครับต่อยาวนะครับ อันนี้มีใบเสร็จของโมชั่นไลน์ยังครับ คาเฟ่ออกก่อนครับยังไม่ต่อครับคาเฟ่ออกก่อน โมชั่นไลน์ก่อนครับ ใบเสร็จมาเลย
เพื่อนกูมาจับมือ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยว
มาครั้งแรกเลย
เนี่ยอันเนี้ยเลือกได้คนน้อยแล้ว
หางแถวอยู่ไหนครับตอนนี้หางแถวสุดท้ายอยู่ไหน
ไม่อย่าเพิ่งตอนนี้เขายังต่อ
เลือกคนได้ครับ
โอเคมันจะนี่กว่าเลย ขยายอะไร สิ่งที่อยากถ่ายนะ
ไป เหลือหนึ่งท่าน เรียบร้อยนะครับสำหรับจุดคาเฟ่นะครับตบมือให้น้องหน่อยนะ เดี๋ยวไงให้น้องๆไปพักกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอน้องๆได้นะครับในจมูกนะฮะ ไปเถอะไปพักกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนที่จะว่าจะไปรอบ เอาโอเค เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนเจ
ลืมโทรศัพท์เลย
ได้จ้ะ
วายวายวาย เรียมอ่ะ
ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ รอรับก่อน
เบลลี่อยู่
ยังไม่ไปยังไม่ไป
เบลลี่ขายต่อไหม
แก้วนั้นเท่าไหร่
ขายต่อ
วันนี้แฟนคลับถามกันเยอะนะครับเมื่อเช้าตู้เป่าบินของคนตอนนี้เขาเติมของแล้วนะครับไปกดได้นะ
เบลลี่ขายคาเฟ่ต่อไหม ขายคาเฟ่ต่อไหม เอาปะล่ะ เอาปะล่ะขายก็กล้าซื้อ ก็ขายก็กล้าซื้อเลย บ๊ายบาย
จะดีแค่นานๆแล้วรู้ไหม คุณห้าม
ไม่มีใครมีใบเสร็จ
อย่างนี้ได้เนี่ยนะ สามปี สองซื้อใหม่เลย ใช่
เหมือนกันเลยหน้าเหมือนกันเลย เหมือนกัน
เรามี secret
อุ้ย เอาแล้ว ฮอต ฮอตมาก
จริงๆตรงนี้ จริง
จริง
ลูกเกด
เกต
ลูกเกด
เกต จำได้ไหมจอที่เชียงราย
จริง จริง จริงไม่มีรอบจับมือแล้วเหรอ กลับแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ระวังลาบูบู เป็นห่วงลาบูบู
อันแรกก็ตอนสองอันนี้ตอนนี้ข้างหลังก็คืออะไร
ฉันจำได้ตั้งแต่วันแรกเลย
<laughs>
เจอกันสัปดาห์หน้า เจอกันในคอนนะ ระวังกระเพาะด้วย
กินข้าวด้วย แล้วก็ เกต เกต เกต
ค่ะทุกคนจบเพลงนี้เราจะลา